ได้
ครับถูกต้องครับ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณวรินทร์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สิ่งที่ผมเรียนรู้จากช่วงสนทนาธรรมะกับพระอาจารย์ววชิระเมธีก็คือว่าเงินนั้นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าช่วงที่เรายังมีเรี่ยวมีแรงในการทำงานอยู่ก็ควรจะต้องเก็บออมให้ได้มากที่สุดครับเพราะชีวิตนั้นมีแต่ความที่ไม่แน่นอนเราก็ไม่ควรที่จะประมาทนะครับแต่มองอีกมุมหนึ่งเป็นมุมที่สุดโต่งก็คือว่าเราไม่ควรจะมุ่งหน้าตั้งใจทำงานหาเงินเพียงอย่างเดียวครับเพราะอย่าลืมครับว่าระหว่างเส้นทางในการใช้ชีวิตนั้นยังมีคนรอบข้างที่เราควรจะต้องให้การเอาใจใส่รวมไปถึงความสุขระหว่างทางด้วยนะครับช่วงนี้เวลาของรายการทำมาหากินหมดลงแล้วผมบรรพต ธนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ แม็กกรุ๊ปครบรอบ สี่สิบ ปีสนับสนุนความดีอย่างยั่งยืนบริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนองค์กรแห่งนวัตกรรมที่สร้างสรรค์ โรงแรม บี ทู เชียงราย
ให้มีการวางแผนคุณต้องเห็นพรุ่งนี้ภายในวันนี้ และเห็นปีหน้าภายในปีนี้ เห็นอนาคตจากปัจจุบัน นี่คือคนที่มองการไกล นี่คือคนที่วางแผนชีวิตเป็น